สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับวงแหวนวาเลนไทน์สีดำกันอีกแล้วนะ ซึ่งวงแหวนนี้นะคะ ไม่ได้แจกช็อกโกแลตหัวใจนะ จะเป็นการันตี skin ในราคา สามร้อย คูปองนะ คลิปนี้ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวกิจกรรม rov ช่วงนี้นะคะ ก็มัดรวมกันมาในคลิปเดียวนะ แต่วงแหวนก็ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สอง มีนานะ แล้วก็มีแพ็กตาลเชิญอันนี้ด้วย ก็จะเป็น skin แบบว่า เออ limited เขียวนะคะ ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที Golden เติมเกม เติมเกม rov ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม rov บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม rov มาแนะนำนะ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี rov ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ประมาณนี้มีแบบดอกกุหลาบ ห้า ชิ้นด้วย นี่กิจกรรมเยอะแยะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึง อ่า พูดว่าไงดี ในเติม อ่า กล่อง skin เติมคูปอง แล้วก็ได้คูปองคืนประมาณนี้นะ ก็เหมือนแจก skin ฟรีแหละ เหมือนแบบช่วงเนี้ย rov อ่ะ อยากให้เราเนี่ยนะคะ ได้เติม แบบว่าได้เติม rov กัน เออ เหมือนเขาอยากให้เราเติมเกมอ่ะ ก็เลยแบบเอาของรางวัลกิจกรรมอะไรมาล่อประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงวงแหวนเวทนะคะ ก็หลักๆก็จะเป็นพวกแบบ skin dark dark หน่อยนะ แต่จะมีเอฟเฟกต์กันทุก skin เลยนะคะ จะเป็น limited สีส้มนะ อ่ะ ไปกันเร็วๆนะคะ คลิกซี่ มาหลอด skin นี้ฮาโลวีน อ่ะ ไม่ค่อยมานะ เพราะว่ายังไม่ค่อยฮาโลวีน คิวเลน อันนี้น่าสุ่มมาก สามร้อย คูปอง อ่ะ ซานิส อันนี้มาบ่อยนะคะ เอ ไอ ซี สองพันสิบเจ็ด นะ แล้วก็จะมีเอลสุบอลลอันนี้ก็มาไม่บ่อยนะ อ่ะ เตียวเซียน มาบ่อย อันนี้มาบ่อยอ่ะ เห็นจนชินละ มีน่าก็มาบ่อยนะคะ อ่า ตัวที่มาบ่อยนะก็คือทุกตัวเลยนะคะ แต่มันก็นานๆมาที แบบว่าแวบๆนะ แล้วก็มีกรอบโปรไฟล์โรงเรียนปีศาจด้วย สกินที่น่าเก็บนะคะ ในวงแหวนเวทนี้ก็จะเป็นสกินตัวคิวเลนนะ ใช่เป็นคิวเลนแล้วก็ ให้เป็นอีกตัวนะ เป็นเอลซูละกันประมาณนี้นะคะ ไม่มีเปอร์เซ็นต์ไม่มีแบบว่าเก็บตาอันนี้ไปแลกไปแลกไม่มีนะ แล้วก็นี่นะคะ อันนี้ โอกาสที่จะได้รับไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกนะ ก็จะเป็นแต่จะบอกว่าเมื่อการันตีเล่นครบ ห้าสิบ ครั้ง อ่ะ การันตีเมื่อเล่นครบ ห้าสิบ ครั้งนะคะ ก็จะได้เป็น เอฟเฟกต์วาร์ป หรือว่าตาลเชิญสกินหรือลูกแก้วนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสกินถาวร มีเทล มีลูกแก้วกุหลาบ คืองงอ่ะ เดี๋ยวต้องลองสุ่มนะ กติกาจะแบบไม่ค่อยชัดเจนนะคะ กดสุ่มนะคะ ใช้ครั้งละ ห้า คูปอง เดี๋ยวสุ่มแค่ ครั้งเดียวพอแล้วกันนะ เพราะว่าไม่ได้อยากได้สกินอยู่ละ อ่ะ มา หมุนไป มันการันตี ห้าสิบ ครั้งขนาดเนี้ย ก็เหมือนแบบ เออ อันนี้ อ่า ได้อีโมจิมานะคะ เหมือนแบบช่วงเนี้ย อาร์ วี มาทั้งวงแหวนเวท แล้วก็ทางร้านค้าพเนจรนะคะ จะมาเป็นการันตีซะส่วนใหญ่เลย เหมือนแบบว่า พอไม่การันตีใช่ปะ คนก็จะแบบไม่ค่อยอยากสุ่ม พอมาการันตีแล้วแต่ละสกินที่มาก็ไม่คุ้มนะ เอาไปซื้อแบบพวก มาทีเดียวแบบซื้อเยอะลดยับกดสกินหรือว่า Mystery Box อะไรเงี้ย เขาก็จะไปซื้อตรงนั้นมากกว่านะคะ คือเป็นเราเราก็ยังไม่ค่อยอยากซื้อเลย เพราะว่ามันมีแต่แบบสกินอะไรไม่รู้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยตรงถึงไอเทมนะคะ อันนี้ก็เหมือนเติมมาร้อยคูปองใช่ป่ะ แล้วก็มากดซื้อตรงนี้นะคะ ร้อยคูปองเนี่ยมากดซื้อแล้วก็จะได้คูปองคืน ซึ่งพอได้คูปองคืนใช่ป่ะ ก็เหมือนได้สกินเนี่ยตรงเนี้ยไปฟรีๆนะ ก็จะมีเป็นเอเลนดอร์ อเลเตอร์ อาญานะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูสักตัวหนึ่ง มานะคะทุกคน ซึ่งเอเลนดอร์สกินนี้น่าเก็บที่สุดละในสามสกินที่ อาร์ วี ให้มานะคะ เป็น เป็นสกินระดับวอลเลนะ แต่พวกตัวอเลเตอร์หรือว่าตัวอาญาเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูอเลเตอร์นะ อเลเตอร์ไบโคเวอร์นะคะ มันก็จะเป็นแบบ limited ระดับ limited สีเขียวนะ มันไม่ค่อยน่าเก็บเท่าไหร่นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันวิธีเล่นกิจกรรมนะคะ กดเข้ามาตรงไอเทมนะ กดมาเติมร้อยคูปองแล้วก็มาซื้อตรงนี้ได้เลย พอซื้อปุ๊บใช่ไหมก็จะได้ตาลเชิญสกินละ อันนี้ก็ ไปเปิดอะไรกันไปนะคะ แล้วเรามาโฟกัสตรงโทเค็นนะ สิบห้า คูปอง แล้วก็ยี่สิบห้า แล้วก็หกสิบ คูปองนะคะ แล้วเรานะคะก็มาตรงหน้ารวมกิจกรรมมาตรงรถเข็นนะคะ จะเจอกับแลกคูปองตรงนี้เลย นี่ทุกคนจะเจอคำว่าแลกคูปองนะ ก็มันจะแบบรับคูปองคืน หกสิบ คูปองอาจจะต้อง ตรงนี้นะคะจะเริ่มต้นที่ สิบห้า นะคะ ก็จะมีระยะเวลาให้แลกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ หนึ่ง นะ แล้วก็วันที่ สอง มีนานะคะ จนถึงวันที่ แปด มีนานะ ก็จะได้ไปอีก ยี่สิบห้า เอาโทเค็น ยี่สิบห้า นะคะ มาแลกเป็นคูปองอีก ยี่สิบห้า แล้วก็ตรงนี้นะคะ อีก หกสิบ นะคะ หกสิบ โทเค็นนะ มาแลกได้ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบห้า นะคะ คือทำทำไม ทำไมไม่แจกเป็น skin ฟรีไปเลย เหมือนแบบ เขาคงอยากให้เราเติมเกมอะไรประมาณนี้แหละ สำหรับ ร้านค้า rov ช่วงนี้นะคะ ประมาณนี้ก็มาเก็บสะสมแลก skin เทียนพรรษากันเยอะๆด้วยนะคะทุกคน ไม่ได้ skin หรอกแจกเป็น อีโมจิ สามสิบ วันนะคะ ประมาณนี้ สำหรับกิจกรรม rov ช่วงนี้นะคะ ก็อัปเดตใหม่ล่าสุดคลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ